สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี สุขุโซนครับวันนี้พ่อใหญ่มามีครับพร้อมทีมงานครับ
ครับผม
คุณนายก้อยครับคุณนายก้อยครับเสียลิโป้ครับหมูหันสนับสนุนจากเสียลิโป้ครับ
ครับผม
เสียโบครับส่วนพ่อใหญ่มามีกากกินน้ำพลซื้อครับ
กินน้ำกันกินน้ำกัน
สั่งสีสันครับวันนี้ครับก็เผาหลายอย่างครับวันนี้ครับว่าจะเป็นหมูหันครับ
มื้อนี้มาแนวสุกเนาะมื้อนี้เนาะ
น่าสู้ครับน่าสู้ครับมื้อนี้กินสู้ครับ
แนวสุก
บ่สุกแต่ตำบักหุ่ง
เนาะ เพิ่มบ่เพิ่มเพิ่ม
ปูปลาครับปูปลาสูตรแม่ก้อยครับ สูตรแม่ก้อยครับปูปลาครับ
ใส่ผักกระแยงค่ะ
ปลาปลายังเกาะปลายังเกาะ
ปลาอหย่างกับปลาเทโพ
ปลายัง ปลาเทโพ เอาแซ่บครับวันนี้ครับ
เอาซอยมามัน
โอ้ซอยมา นี่คือข้างในครับข้างในต้องสุกครับ
โอ้ย เขาเฮ็ดเองนี่แบบ
อืม
มั่นใจได้เลย
เบื้องหลังเดี๋ยวเบื้องหลังให้เบื้องครับเป็นแนวไหน
บ่แมันขี้กากเด้
พี่พี่พีพี่ทันครับวันนี้ครับ
อัน
อันนี้คือตับบ่นี่
เพิ่น
หืม
เพิ่นเพิ่นบ่ให้สาดน้ำเพิ่นบ่ให้อันนี้เนาะ
อ่า
บ่ให้ตำจอกบ่หรือจังไดเอ้าเฮาตำตับซั่นนะเฮา
อายุบ้านครับอายุบ้าน อ่า
เอาลงนี่
ผู้ละผู้ละตอนผู้ละตอน
อืม
เออ
ครับขอบคุณขอบคุณเสือครับเสือทีมครับวันนี้ขอบคุณครับ อันนี้ก่อน
ท่านอหย่างก่อน
ถ้าลองสมบัติ
อันนี้ก่อน
ลอง
ฮะ
อัน ลองวมกลับ
อ่า
น้องสมบัติ
อ้าว
เป็นสนับสนุนเสือมากครับวันนี้ครับ
อ้าวเชียร์บานเนี่ยตำตับ
ให้อยู่บ้านให้อยู่บ้าน เอ้า นี่คือตับหมูครับพี่น้องครับ
จิ้มทำไม
กรอบๆไปแน่เลยครับ เอาหั่นไว้ขาด้วย
อืม
เอาขาหนาก่อนเด้อ
เอาขาหน้ามา
อืม
เอาขาหน้าครับมาครับ
สี่โค้งก่อนก็ได้
หืม
ยันบ่สุก
สู้ครับ
เอาไปเอาไปขังมาอีก
หมูหันเป็นโต กองไฟ
ก็ว่าเพิ่นเฮ็ดดีเนาะ
โอ้
เสียลิโป้
ฝีมือฝีมือครับ
เสียลิโป้เป็นผู้ไปหาหมู ผู้สนับสนุน
ขอบคุณครับผู้สนับสนุนครับหมูมือนี้ครับ เกิดยากครับมันครับมากินซุกว่าสัน เอา แฮนขาเราเนาะ เอาเป็นยังไงขึ้นหนา
ว่ามันมัน
ยานมันเด้ง
ย่านมันเด้งออก
ยานมันดีให้ตา
อ๋อ เออต้องเบิ้งสูตรเพิ่นครับพี่น้องครับ
นี่เอาแคบทั้งนี้นะอันนี้กินไง
เอา เอา
สี่โค้ง
นี่ฮะ นี่บอก
เอาแล้วแต่
นี่คือขาหมูครับขาสดๆเลย ซี
บ่เป็นงานพี่มอน
ซีกว่าไรครับ ยามแห้ง
มื้อหน้ากินไก่เนาะ
ฮะ
อยู่บ้านยายไก่หลายแห่ง เพิ่นอยากเอาออกอย่าง
ไปที่มือเนาะ
แม่น
ยาใดจะไหนวะ
ยายปิก
สุกอยู่ไว้
บ่ปานใดเว้ย บ่ปานใดนี่
บ่ปานไหนเนี่ยเด้
มันบ่สุกปานใดนี่มัน
บ่สุก
บ่ ไม่บ่
ว้า แนวนี้มันสุกเพิ่นสุกแล้ว
บ่สุกบ่สุก
บอกแล้วว่าสี่โมงแรง
แม่น หันใหม่ไปหันใหม่
ซุ่มนี้บ่เคยกินหมูหัน
มันบ่กรอบไหม
เอา
โอ้ยมันใหญ่โพด
เอา หมอ
กินแนวใดเว้ย
ขันอยากกรอบไปกินเลย
อืม
อันนี้อะไรบ่ หันให้พี่น้องครับสดๆเลยครับพี่น้องครับ อันนี้เบิ้งเลยว่าเป็นแนวไหน
ก็ไม่เล็กหน่อยก็นั่งเฝ้าพ่อเฝ้าแม่เนาะส่วนนั้นนั้นนั้นแล้วนะ
อ่า อันเดียวบ่ เอาเอาไงตอนนี้อยู่บ่
พ้นมีดอยู่หัน
เอาไงวันนี้อยู่บ่ เอา
อะ
ขยายโพด
เครื่องกันน่ะ
กินแนวใดล่ะ
ซอยอีแน่ไอ้
มาจับ ลืดหลอด
มันหยังบ่แหลก
เอาพอดีคำเนี้ย เออจังสันตัว
ปีใหม่ไทยค่ะแบ่งกันกินบ่มีดอกโควิดเนี่ยพวกนู้นน่ะ
ผู้ใดมักคือหอมดีเลยวะ
อือหือ
สูตรสูตรสมุนไพรครับ
คนพื้นที่บ่มีหรอกโควิด
กรอบอยู่
แบบนี้นะ
อย่าพึ่งซอยหลายเลย
เออซอยไปนี่ล่ะ
จัดการไหม
ผ่านมั้ง
หวานบ่
ผ่านอยู่แต่ว่าปีหน้าอย่ากินหมูเด้อมันยาก
หาอย่างลมมั่วบ่
จักยากหยัง
เออ
มากับมาถ่ายรูปจึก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 เกิดกับมีมือนอน
อ่า
อ้าวออกซื้อได้หนิอย่าเบา
เป่าโน่หัวมวนครับพี่น้องครับเป่าโน่หัวมวน เหียนไปน้ำครับ
แสบว่าผู้ปาดเนี่ย ผู้กินก็แสบอยู่นะ
เอา โอเคครับ เราเห็ดคืออัน เราเห็ดคือเราเห็ดคือเหมือนก็ขายเคยขายของปิ้งไก่นี่ดิ
ต้องขอบ ต้องขอบคุณอัน แป้งพม่าจาก
อ่า
ยายๆเลย
แบบความมาจากย่ายๆเอา
อืม
ซื้อรถซื้อยายอย่างก่อนยายอย่างก่อน
ยายอย่างก็ซื้อแล้ว
ยายจีวา
ยายจีวา
เออ
อาเมอาเม ยาย อาเม อาเมคือกินข้าวเด้อค่ะพี่น้อง
อันยังบัน ซับบ่ฮะ
สี่โค้งเนี่ย
เอาแม่เหรอ
ภาษาขุนย้วมเพิ่นเนี่ย
นี่
เอาเห็นลงยัง
อเม
ใจเย็น
กินข้าวเด้
นะผู้บัวแล้วมัก
อ
บ่ อันยับออกยับออกดิไม่ที่เองกูจะนี่
นะ ถึงว่าดี
เอา
อันนี้มันมันแสบบ่เรื่องใดนี่
เราปาดบ้างวะ
อุ้ยมันมันบ่กรอบ
เอา
เอาบ่
บ่บ่
เฮ้ยเป็นอย่างคือบ่ขนออกกันเบิดเนาะ
กินรสมันวิตามินมันตัวน่ะ
เอาลงยังผู้บัว เอาลงยังน่ะสีรถ
เห็นว่าก็ได้
แล้วนี่พูดสี่โค้งพูด
สีรถสีรถอ่ะสีรถสีรถสีรถอ่ะ
พูด
คนผู้งามๆก็ให้กินอันแนวดีๆเนี่ยนะ
สีกสีกสีก สีกสีโค้งครับ
สี่โค้ง
เอาคนสวยครับสีกเบิ้งครับ
อ๋อสี่
อืม เอาเลยอืม
กินข้าเขียงนี่ล่ะค่ะเอิญ
อืม
สดๆข้าเขียง
แฮนครับแฮนกระดูกครับ
ผู้ใด
แฮนกระดูกครับหมดเลยครับแซ่บครับใส่เอาแล้วครับอืม
เอฟซี
เสืออยู่ป่าบ่ได้มีมีดเนี่ย
เอฟ ซี ผู้ใดบ่มักก็กดผ่าน แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เนี่ย
อืม
แต่ก็บ่ต้องเบิ่งก็ได้แต่ว่ากดไลค์กดแชร์ให้นะ
แม่ เคยหน่อยนะครับ เคยหน่อยบางแก้วนะ เคยหน่อย เอาเลย เอาหมดเลย
เฮ้ยวันมันมาตอม มันยามห่อนเนาะ
กูกูบ่เข้าใจได้น่ะ ก็เห็นหน้างงๆอยู่
อืมแซ่บ
ก็ต้องไปกินไก่ บ้านเสียนุ่ม
อืม
มีหมูขายพร้อม ปลาทู
จากผู้สนับสนุน
แล้วว่า กินตัวซ้ำแมวเนี่ยสุดสิเป็นตะอิ่มกันอยู่บ่ฮะ
แต่เป็นแต่เป็นอะไรยังสุกงานอยู่ตัวลำเนี้ย
มึงเบิ่งหาง
ยัง
เงาครับ
แต่จังหวะที่
อืมเดี๋ยว
อยู่นครปฐมนี่มองหางเนี่ยเขาเจ้า ไปตุนนะ
จับคุณมากันบ่
เจ้าเล็กใช่ มันเป็นน้ำจิ้ม
โอ้ยายจีว่าว่าเลยเรื่อง
อย่ายีวะ เอาเม โอ้บิลลี่ย่าน
จะคือแปลได้
เราก็ไปอยู่เดี๋ยวนี้
บ่
สุดทับบกเล่าจน
บ่
อืม
เอาพี่น้องครับลองลองมึงกรอบกรอบ
อันนี้หนังนะคะ
ทานให้ก่อนกรอบบ่
เอาไม่ก้อยแบ่ง
ตัวกรอบ
แบงเกียว ว่าอยู่กับ
นี่นะนี่นะ
จัดมากกันนะ
เอาคุณนุ่ม
ครูบอก เออ
ลอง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 จิ้มสูตร ไปไหนเป็นอะไร เอา
สมุนไพร
ครับ
อืม สมุนไพร ปลาปลาปลาตั้งต้มได้ปลา
สูตรเรียกสอนกัน
โอ้
ไม่เรากินอันนี้แล้ว ไม่เอาเด้อ
มันมัน
เหนียว
เออมาแล้วไม่เนี่ย
พอแล้วพอแล้วโอ้ นี่มาแล้ว อืม เสียเรียบโป้ เสียเรียบโป้ต้องลงมือเองครับ ถึกใจเพิ่น
บ่แม่นดอกเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นว่าเป็นตาคนหวย เฮ็ดจังไดจังเฮ็ด เป็นย่อๆน่ะนะ
อ่า
ฮู้จักคำว่าย่อๆบ่ค่ะ
แค่นั้นเลย แค่ทิ้ง
บ่เฮ็ดแบบ
บ่ นี่คือกระดูกคางครับ กระดูกคาง
ปีหน้านะ เสื้อทีมเอาให้ตัวใหญ่กว่านี้เลยไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เออ
สูตรเรียบมือครับ
ไม่ไม่แต่ไม่เอาเสื้อเสื้อแบบนี้ได้ไหมไม่ชอบใส่เสื้อกีฬา มันต้องเป็นเสื้อยืด
เบิดตัวนี่บ่มีหยังเสียเด้
ฮะ
มัดหมี่
เบิดตัว
เนาะ
ได้ใช้ประโยชน์เบิดตัวแนวเลย
อืมแซ่บแซ่บ
สุดยอดเลย
โอ้
อืม
โอ้
อย่าสูนให้กันแล้วนะเขาบอกว่าเขาเฮ็ดย่อยๆอย่าเฮ็ดย่อยเอาแต่คนว่า
เออ
ใส่เต็มเหยียดล้วน
นี่แหละครับเขาบอก เงื่อนใดมีพวกเขาเนาะ แสดงว่าบ่ยานเมียเนาะ
แมนแมนแมน
แม่นแม่นแม่น
ซี่โครงค่ะอร่อยมากเลยนะคะ อุดมไปด้วยสมุนไพรข้างละข้างล่าง เอือบแบบนัว
อืม
เอือบไปถึงเค็มนั่นเลยค่ะ
อืม
ได้หมูหันแล้วลืม ส้มตำบ่
เออ
อืมสมตำเอาไว้ที่หลัง ลองซิมหมูหันก่อนครึ่ง
ไม่ต้อง ไม่ต้องค่ะ
สูตรไทยเขาเครื่องนี่เนาะสูตร
สัวสิสุก
สูตรเวียดนามเพิ่นเนาะ
ลูกว่าเฮ็ดแตติซี่พุ่น
ตีสี่ของไงแต่หมู่บ้านเหมือนสิพวก
ของแท้ของแท้
เพื่อม่วนส้น
สงกรานต์เพิ่นบ่ให้ไปไสมาไสเฮาก็เฮ็ดกินอยู่เฮือนนี่แหละจ้ะ
อยู่บ้านครับอยู่บ้านบ้านไปใส่
บ่ได้ไปไสดอก นิดหน่อยก็เล่นน้ำแต่สวดๆอาจจะมีเสียงนิดหน่อยเล่นหลอดแน่
ลูกหลาน
อืม อืม
หั่นกระดูกซี่โครงครับ แซ่บคือเก่าครับ
อย่าเขียนอย่าแทงเด้อมันจะทะลุ
มันโดนเทื่อกิน ซุ้มแซวกัน
เลี่ยสอก รุ่นเลี่ยสอก
หืม
เลี่ยสอกเลย
เอาไปเบียบมายังแบบ
ทำไม
เอาไปเบียบมาให้มันกรอบกว่านี้
อืม
หมดคนเริ่มเคลียร์ทานออกแล้ว
อ้าว
ยายชีวา เพราะกันได้ยังกินเนาะหาไปทั้งผุนตอนเที่ยง
เอ้าปลาบอลซิมด้วยป่ะเนี่ย ซิมหมูก่อนครับ
มันเป็นหมูป่า
ฮะ
ท่านหมู กีบหมูบานเฮาเนี่ยมันสิได้ ตัวนี้อยู่
อืม เอาคักๆระบาดเนี่ย
พี่น้องเจ้าของมาบ่เอิ้นได้ข่อย
โทรศัพท์ค่ะ
ป๊อปสีม่วง เอาหยัง
ยังไงยัง
อยากได้หยัง
แซ่บแฮง
อยากได้หยังบอก เอาก็มากินหางสิ
บ่กล้าเห็น
เป็นอ่ะ
ยายพี่น้อง
ก็กินแบบแซ่บ
เอาไปที่หลัง
คนสวย บอก อืม
หลังจากไป
เขาเนื้อครับอยากจิ้มจิ้มจิ้มก็ได้เด้อ
เนาะ รายการอืม
ส่งผู้เฒ่ามาค่ะ ส่งผู้เฒ่า
ข้างในครับตับ
เพราะว่ากันเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเที่ยง
วันนี้ซุปครับวันนี้ครับ
วันนี้ก็อากาศก็ร้อนอยู่ น้ำแข็งใส่ลงไปแล้วสองสอบ
ขาเสื้อพร้อมแล้วบ่
ถอดเสื้อเรียบร้อย
อืม อ่าจำพร้อมจำพร้อม
กินข้าวแล้วก็สิลงน้ำ
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
เพิ่นบ่ให้หดน้ำกระแซก็อยู่ในโอ่งนี่แหละจ้ะ
อ่า แซ่บๆครับไปครับครับหมูเป็นโตครับหมดครับกินได้ซ้ำกินได้ครับ ต้นในหลาย ขอบคุณเสียลิปโปครับ สนับสนุนอย่างเป็นทางการครับ
อุ้ยเขียงไงเพิ่นอยู่อั่นทั้ง
บ่ อ่าฝากเลยนะครับ
ทั้งสนุมานเพิ่นว่าเขียงไงเพิ่น
อ่าเขียงไงเพิ่นยังก่อนเขียงยังก่อน
ของเขียงเสียแดงบ่
เอายังก่อน
เสื้อแดง
เสื้อแดง
เสียแดงทางสุนมานครับ ไปแวะได้ครับเขียงหมูท่านครับ เอายังก็ยังนี่
มันหันกินข้าวปุ้นไปจานนึงมันหิวอะไร
อืม อืม
เริ่มอยู่ดิ
มันก็เลยอยู่ติล่ะ
อืม
เอาซี่โครงมากินนี่นะเพื่อน
เอาหาเอารถนั่นมันได้นั่น
แต่จะให้ซื้อ เค เอฟ ซี
บิดปึ๊ดน่ะ
เนาะ
มักแห่น สมุนไพรมันหลายค่ะมันจะไปแสบ
เนาะ
ตะไคร้บ่เนี่ย
อืม
มักแต่อย่างนั้น
สูตรเพิ่นสูตรเพิ่น
เพิ่นมักมัน
ตะไคร้อ่ะ
เนาะ
เพิ่นเดือนหาอยู่สองชั่วโมง
มา
เออก็ย้อนถือกินน้ำผึ้งนะ
มักเครื่องอีก
เขาว่าอยู่
ธรรมดาเลยครับครับเนาะ
อยู่มือคืนหนึ่ง
เขาว่าอยู่เด้อถือกินน้ำผึ้งเขาว่าสิถ่วง
อืม สูตรน้ำผึ้งครับ
หมูอาบน้ำผึ้งอยู่นี่แหละค่ะ น้ำผึ้งกับน้ำผึ้งเดือนหาพร้อม
ผ้าครีมหาย่างดีเด้อ อืมผ้าครีมหาย่างดี
ครีมกับว่าเป็นครีมธรรมดาเด้อ เหลืองอุยหุยเนยนะ
ผ้าครีม
บ่ธรรมดา
หมูตัวนี้นี่ปกติมันจะจะซื้อขายกันอยู่ประมาณพันกว่าบาท
อ่า
ตัวนี้เอามาเฮ็ดเอง หมดอยู่ประมาณมูลค่าเกือบสามพันกว่าเพราะว่าอุปกรณ์ เพิ่นหลาย บ่ว่าสิเป็นครีมทาผิวเพิ่นแน่
อ่า
ว่าจะบ่ว่าสิไปจกเอาน้ำผึ้งอยู่ดอนนี่ใกล้ๆนี่
อืม
ไปทานกระสอบนึงยังวะ
เออ
เออ
อืมชาดีสองกระสอบ
ไปทานกระสอบ
ทานอีกกระสองกระสอบพี่น้องเอ้
อ่า ตัวที่สุกว่าครับ
ยเอาสิซะ ปีละเทื่อ เพราะว่ากัน
เน้นเน้นบรรยากาศ
เพราะว่ากันปีละเทื่อ
เอา
แต่ว่าคันสิอยากกินเอาสิไปซื้อเอารถน้ำขังทางเขาเจ้าหันดีดี จอดซื้อรถพันกว่าบาทนี่แหละซ้ำกัน ไม่ได้เสียค่าทานผมนะ อันนี้ตั้งหอนเงื้อแต่งเงื้อแต่นเนี่ย จะกระแทบ
ครับทราบครับทราบ อืมอืม
ว่าอยู่ห้องหอมห้องหอมน้ำผึ้ง นี่ไหนคือว่าปากเลยเนี่ย
หืม
อืม
เมื่อยนั่นแหล้ว ลุกไม่เฮ็ดแต่ตีสี่พุ่น
เขาลงน้ำเขาลงน้ำ
มันตื่นเนาะ
อืม
อยากนอนอยู่
มันคือ เขาลงน้ำ ฮะ
นอนนอนกับบ่รับพร้อมเด้
อืม
มัก
คือน้ำหมู
มักมักมักหมูไว้
อืม
หมาลักกินซะน้อยวะ
คือน้ำหมูคือน้ำหมู
กินน้ำหมู
โอ้มากระทิมไป
เขา เขาเนื้อบ่น้อย
อ่าอืม
บ่ดีบ่ดีเบื่อหนาอยากกินต่อเด้อปีหน้านี่
เอาหยังเอาไหมบ่
อะ
ต้มไก่บ่
ปีหน้าเอางัวเป็นโตหล่นนะ
เอาจิ้มข้างในครับ จิ้มข้างใน
ทีมงานนี่มวนมวนซืนหัวแซว
เสียบบ่ทุกอย่าง
อืม จับไปสุดยอดครับ
อยู่คนละพื้นที่ค่ะ ผู้นึงอยู่มองหันมองนี่
เอาเห็นมั้งเนี่ย กูโบ
จัดครับจัด
เอา ปั่นกันครับ
อันนี้งาน
เอา
อืมมากินจอก
ไม่กินจ้ะ
เอาสัน
พูนพูนผู้มัก
เอาไปผุ่นผู้จอก
เนาะ
ย่างกันดีแท้ๆเนี่ยนี่
เออ เออแค่ได้จะบอกว่า
มันจะตีนจุ่มก็หมูนั่น
เอา เอา นี่ให้กินนาง
ผู้เฒ่าแห้งว่าอย่างก่อน
ให้กินหลายๆนางนี่
อยากกินนั่นอยากกินเด้ออันนี้
ฮะ
มันจะตีนจุ่มคือหมู
อืม
คือหมูมันใช่อยู่
เฮียครับเฮีย
คือแนวอื่น
เออ ครับครับ
ผู้หนึ่งความสิรับแต่พ้นเฮ็ดหมูระเดึกนะ
โอ้ยบ่แม่นของหยอกได้เห็นน้ำหมู
อืม
บ่มีผักกลับบ่เย็น
มันบ่ได้ว่าหมูคือสมชื่อมันเด้
หมูหมู
เออ สดน้ำมันกัน
ครับดู
แซ่บบ่ สดน้ำครับสดน้ำ
โอ้ใจเย็นอี
เนาะ เอาอย่างบัน
หัวซอย
อืม
ปลาว่าจังได๋ปลา
บ่ ฮะ
ปลานี่ไม่ใช่กับปลาวะ
ปลา
ห่วยมาต่อทาง เอฟ ซี ทางน้ำปีกได้พนมาส่ง
คุณบ่
อืม
มาหอด
เอาข้าวหมูครับ
เลิกงานมาเอาผู้ใดเอาป่ามาวางไว้ เห็นตะไลบอก เอฟ ซี
ให้เอิ้นซื้อบ่
อืม
อย่าเอิ้นซื้อแล้วเถอะเนาะ เดี๋ยวทั้ง บันคำนะเพียงมันสิสะดุ้ง
ฮะแซ่บๆครับ
ก้มหน้าก้มตากินก่อนครับมื้อนี้
อืม แซ่บหลาย
ขึ้นหอดกันบ่เนาะค่ะ
อันนี้ประชดวะ เขาบอกว่าเอาเยอะ
อาจสิเป็นเสียงเล็ดลอดเนี่ยเด้อค่ะ
เล็กน้อยกำลังหยอกกัน
แซ่บๆครับ
เล็กน้อยกับสองจุ่มละ
เอาเชิญถ่ายคลิปอยู่ถ่ายอยู่ทางนู้น
แห้งกระดูกครับแซ่บๆเอา มาแซ่บๆนะไปก่อนนะ
อ่ะ
กราบสวัสดีปีใหม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุโซนครับ มื้อนี้ก็ไปมันโฮมบ้านครอบครัวนะครับมื้อนี้ครับร่วมกันกินข้าวน้ำกันครับมื้อนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมบอยมามิครับ คุณนายก้อย อ่าเสียลิปโป้แล้วก็ผู้โบครับ ขอกล่าวคำว่า ให้พี่น้องฝากพี่น้องน้ำเนี่ย
ฮะ
อ่า ให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง
อ่า พี่น้องสุขภาพแข็งแรง
อ่า
ห่างไกลโควิด
สวัสดีปีใหม่ไทยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะไปไปส่งผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็มาร่วมกันอยู่นี่นะคะ
อืม
จะกินข้าวกินน้ำร่วมกัน
กินเขา ครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ครับ ทั้งสี่คนครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ